สวัสดีค่ะ พบกับ Just Fan Minute อีกแล้วนะคะ
เย
วันนี้เรามา
้
React เพลงใหม่ของ GFRIEND นั่นเอง
เย่
แล้วก็มีแขกรับเชิญที่หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่ง
มาคิด
กลับมาแล้วนะคะ
เฟชชี่นะคะกลับมา React GFRIEND ค่ะ
แล้วก็เราสองคนก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นเพลงใหม่เนาะ ชื่อเพลงว่า
มาโก้
อือฮึเหมือนทางออฟกับเฟชชี่จะตามอยู่ประมาณนึงปะ
ก็มีติดตามรู้ว่าแบบวงนี้เป็นวงที่เต้นกันดีมากเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการเปลี่ยนลายเปลี่ยนโซนอะคือเป๊ะมากเลยอย่างเงี้ยขาอะไรอย่างเงี้ยองศาเป๊ะจนแบบว่าเหมือนไปออกรายการเพลงไหนเขาก็จะแบบชม
อ่าฮะ
ใช
ว่าแบบเต้น่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ vocal ด้วยคือทุกคนเป็น vocal
เออ vocal ดีจริงๆแหละ
เสียงสูงมาก ใช่
<laughs> ใช่
จะไม่ได้ออกสไตล์แบบแรปหรืออะไรแต่ออกเป็นแบบ
อืม
vocal เต้นพริ้วๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม โอเค แอบเห็นยอดวิวก็ขึ้นดูอยู่พอสมควร <laughs> โอเคค่ะ ไปค่ะ อารมณ์แบบเลิกงานเราไปเที่ยวผับโอ้
อืม โอ้ มาก
ชอบความระยิบระยับเนาะ
อุ๊ย
ดูโตขึ้นจัง
smooth smooth มากเลยนะเวลาแบบ
อืม
ที่โผล่มา
เปลี่ยนลุคจังเลยอะแต่ละคนอะ คล้ายๆอยู่ในผับดิสโก้เลยอะ
หุ่นสดมากเลย
อืม ไม่ค่อยเห็นลุคนี้เลย
กล้องดี
หน้าเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
เออ
จริง ออมจีก็คือน่ารัก โอ้
แซ่บมาก
โอ้โห ไม่ได้อ่านเนื้อเพลงเลยอะ
ปกติเราก็ไปอ่านที่หลังอะ
<laughs> อ๋อใส่วิกเหรอ อ๋อผมยาวแล้วใส่วิก โอ้เต้นเสายากนะ
ตกลง ไฟแบบ
มีความบริงบริงประกายประกายอ่ะ
อืม วิบวับ
เออ
เมื่อกี้เลย โห
คนละแนว ไม่ชินเลยอ่ะ
อารมณ์เหมือนเอฟเฟกต์ใน IG เลย
แก ลอยอยู่อ่ะ
อยู่บนลูกบอลดิสโก้อย่างเงี้ยเหรอ
hang out หลังเลิกงานอะ
เออเหมือนแบบว่า
ใช่ สรุปแบบนี้ถูกต้องมาก
ระบายความเครียด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะอย่างนั้นแบบว่าพอปลดชุดปลดอะไรออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่เลยพอเข้าไป
เออ
ในคลับมีความแซ่บขึ้น
อืม
ตอนแรกจะดู
โตขึ้น
girly girly เนาะ
อืม
แต่เพลงที่แล้วก็ดู dark dark เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้แบบ
อืม
มันก็มีความเซ็กซี่แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนี้อะ
อือหือ
นึกออกใช่ไหมอืม
จะดูลึกลับ
แต่เดี๋ยวจะ อ่านเนื้อก่อน
อืมอืมอืม
อืมโอเคค่ะไปค่ะ ค่ะเรากลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ก็ไปอ่านเนื้อแปลมา เออแล้วก็ โอ้ยฟังหลายรอบมากจนเพลงมันติดหูมากเลยตอนเนี้ย
มาโกมาโก
เอ้ยแต่พอนะเราแบบเราชอบ บีทกับเสียงอะมันมีความแบบกังวานกังวานอะส่วนเรื่องเนื้อเนี่ย
อืม
คิดว่าไงบ้างเราว่ามันก็แบบ MV มันไม่ได้มีแบบว่า story เนาะ
อืมมันก็เหมือนแบบเราเปลี่ยนชุดจากแบบเหมือนอาจจะที่ทำงานหรือจากข้างนอกแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นชุดไปแบบเหมือนแบบปาร์ตี้ในคลับคลับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมน่าจะเป็นที่ทำงาน อะไรประมาณนั้น แล้วก็แบบเต้นแล้วตอนหลังก็คือเหมือน กลับบ้านแล้วหมดเวลา
บ้านระหว่าง MV เราก็จะได้เห็นว่าแบบ
สนุกกันปลดปล่อยอะไรประมาณนี้
เออใช่
อืม เนื้อก็ ทำนองนั้นนะเดี๋ยวไปแบบตีความไปพร้อมๆกับ ที่เราอ่านเนื้อแล้วกัน
ได้
เซ็กซี่มากเลยอะ
อืม
ค่ำคืนที่จัตุรัสได้เริ่มต้นขึ้นก็คือแบบ เลิกงานอ่ะแล้วก็ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับเวทมนต์เลย
ใช่เหมือนเราเข้าไปแบบ
มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า
เต้นไป enjoy
พิเศษ
ตรงเมื่อกี้จะบอกว่าสิ่งที่แบบควรทำหรือไม่ควรทำอะไรเงี้ยแบบเบื่อทุกอย่างแล้วก็เหมือนเวลาเราทำงานเราก็จะมีหน้าที่ใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไรบ้างต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนแบบ ชีวิตประจำวันที่แสนน่าเบื่ออะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้วเราก็อยากจะปลดปล่อยตัวเอง
เออ แล้วมีช่วงเวลาที่จะไปปลดปล่อยตัวเองก็คืออันนี้ก็หมายถึงว่าแบบ
อืม
ช่วงเวลาที่ออกไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยชื่อเพลงเมื่อกี้ไป
อืม
search มาหมายความว่ายังไงนะ
มาโก้ก็คือแบบ magician อะไรเงี้ย
อืม
เพราะ
น่าจะเปรียบช่วงเวลาที่แบบได้ออกไปปลดปล่อยเหมือนเป็นแบบ เป็นเวทมนต์ที่ช่วยให้เราแบบว่าหายเหนื่อยหายอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
อืม
อยากจะหนีไปจากช่วงเวลาแบบนั้น ตรงเนี้ยมันเหมือนพูดกับตัวเองอะ
อืม
อืม
แล้วก็แบบคำว่า you อะเราตีความเนาะอันนี้เพชชี่เป็นคนเสนอไอเดียแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะใช่
เหมือนเราอยู่เนี่ยในที่นี้เขาคิดว่ามันไม่น่าจะหมายถึงแบบคนที่เราชอบหรือคนรักอะไรแต่มันหมายถึงแบบ
อืมอืม
คลับที่เราเป็นสถานที่ที่เราได้มีความสุขได้ enjoy กับตัวเองแบบ
อื มอืม
moment ที่เราจะได้ออกไปเต้นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยปลดปล่อยตัวเองอย่างเงี้ย
อะไรแบบนั้น เหมือนเฝ้ารอช่วงเวลาให้ช่วงเวลานั้นมาถึงอะไรแบบเนี้ย่
ใช
รอช่วงเวลาที่จะได้ออกไปแบบไปปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ฮาคุนะมาตาตะก็คือไม่ต้องกังวลเออ
อ่าอันนี้มาจากไหน
ไลออนคิง <laughs> ใช่
อ่า โอเค เสียงมันดีมากเลยอะ
อืมวงนี้ vocal ดี
ตรงนี้บอกว่าเป็นทั้งแสงสว่างทั้งความมืด มันก็เหมือนแบบสองตัวตนอะคือเราก็รู้กันอยู่ว่าแบบ
อืม
คือที่ทำงานบางทีเราก็ไม่สามารถแบบแสดงตัวตนจริงๆของเราออกไปได้แบบ100%อะไรอย่างเงี้ย
พูดเรื่องจริง
เอ้าเออใช่ เราก็แบบ คือต่อให้จะเป็นตัวตนที่แบบว่าจริงจังทำงานกับตัวตนที่เราแบบไปปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกไปเที่ยวบางทีเป็นอีกคนนึงไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เป็นตัวเราทั้งคู่อะเหมือนแบบชีวิตสองด้านแหละ
เหมือน
ยกแก้วเพื่ออนาคตอันใกล้เหมือนแบบว่า
เออ เชียส
เหมือนในหัวนึกถึงวันพรุ่งนี้ที่ต้องไปทำงานแล้วก็แบบดื่มกันเถอะอะไรเงี้ย
เออ เออ
จะยิ้มให้ตัวฉันในกระจก
สนใจ
อืม
เต้นเพื่อคุณ
เวอร์ เสียงดีเราชอบความแบบกังวานอะ
ติดหูจริง
อืม แล้วสวยมาก
ทำติดหู เรารู้สึกว่า feel so high มันเหมือนแบบเวลาเรา ไปขับหรืออะไรมันคล้ายๆเพราะว่าแบบ get high อย่างเงี้ยเวลาแบบเมาหรือมีความสุขดื่มด่ำกับ moment นั้นๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบตัวตนหรือแบบความรู้สึกมันล่องลอยมันแบบ
อือหืออือหือ อืม
เออ เอออิ่มเอมไปกับช่วงเวลา moment นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยอืมมุมมองเรา
อืม มีพูดถึง Fairy Tale กับ Midnight อ่ะ
อืม
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนเวลามัน
ค่อยๆค่อยๆแบบเดินไป
ผ่านไป
ใช
อะไรอย่างนี้ใช่ไห่ม มีกับไอ้นิทานเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ เวลาแล้วก็ตอนเที่ยงคืน
ซินเดอเรลล่า
อืม
อืม ซินเดอเรลล่านั่นก็ออกไปเหมือนแบบงานเลี้ยงเต้นรำนะ
ใช่ใช่
อืมแล้วก็มีเกี่ยวกับเวทมนต์ในเรื่องซินเดอเรลล่ามันก็จะแบบว่าเหมือนเวทมนต์มันมีเวลาจำกัดอะ
อืม
อืม
อืมก็เหมือนแบบ
มันก็อยู่ได้ถึงเที่ยงคืน
คือเราไม่สามารถอยู่ไปตลอดได้กับช่วงเวลาที่เราแบบมีความสุขตรงเนี้ย แต่ว่ามันมีกำหนดเวลาของมันอยู่แล้วพอหมดช่วงเวลาตรงนั้นนะเราก็ต้องกลับไป
อืม
ใช้ชีวิตของเราให้มันแบบ เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
แล้วถึงเวลาอีกครั้งเราก็ค่อยมาแบบ
มาใหม่
ปลดปล่อยกับมันใหม่อะไรประมาณนั้นอะตอนจบของ MV ก็คือ เหมือนเดินกลับอะ
อืมเดินกลับ
คือตอนมาเดินมาใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนชุดตอนขากลับก็คือออกไปแบบโอเคได้ปลดปล่อยแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออก็มีความสุขแล้วอย่างเงี้ยออกมาแบบด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม้เออสนุกสนาน
อืม สีหน้าก็ยิ้มแย มเดินกลับมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มันสอดคล้องกับประโยคหนึ่งด้วยที่แบบว่าความสุขกับความเศร้าอ่ะแบบเขาเลือกได้อย่างเงี้ย
คือตอนทำงานเราอาจจะเครียดแต่ว่าแบบพอถึงเวลาเราเลิกงานมาเราก็ต้องแบบ เหมือนไม่จมอยู่กับตรงนั้นนะเราก็ต้องหาแบบอะไร
move on
ให้เราเออให้เราแบบผ่อนคลายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเราก็จะเป็นโรคเครียดนะคะทุกคนไม่ได้นะ
อืม
<laughs> ไม่เกี่ยว เออนั่นแหละก็ประมาณนี้ แต่สวยสวยอ่ะฉาก pole dance ประทับใจเรามากเลย
จริง สวยทุกคนเลยแล้วประทับใจเพลงดีเพลงติดหูอะท่อนฮุกคือแบบเออ
อืม แล้วก็อีกอย่างเรารู้สึกว่าแบบมุมกล้องก็ดีอ่ะ
อืม เออใช่
ยิ่งฉากแรกที่แบบออกมาทีละคนออกมาทีละคนอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนเดินคนนึงเดินเข้าไปแล้วอีกสองคนก็ออกมา
ตรงนั้นแบบ smooth อ่ะ smooth มากใช่
เออ
ช่วงนี้เราสังเกตว่าหลายๆวงก็เหมือนแบบเริ่มปรับเปลี่ยนแนวของตัวเองออกไปแบบจับแนวใหม่ๆ
ใช่ อืมใช่
ที่ดูแบบท้าทายกับ คอนเซปต์เดิมๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน นั้นเหมือนกันเนาะก็เจอกันโอกาสถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ channel เราด้วยนะคะ ว่างๆก็เม้นคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ จะเสนอวงที่อยากให้ทำหรืออะไรก็ได้หมดเลย ค่ะ จะรออ่านเม้นต์ของทุกคนอยู่นะคะ ยังไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย